สวัสดีครับ วันนี้เรามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับครูวัยเก๋าเช่นเคยนะครับ วันนี้จะเป็นคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างบัตรคำศัพท์นะด้วยภาษา Python นะด้วยภาษา Python นะครับเรามาเริ่มกันก่อนอื่นเราจะต้องมีรูปภาพหนึ่งรูปภาพนะเซฟเป็นไฟล์จะเป็นไฟล์นามสกุล PNG ก็คือพื้นหลังโปร่งใสนะครับ สามารถที่จะดาวน์โหลดมาจากเว็บไซต์ต่างๆได้นะเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเราก็ไปเข้าโปรแกรมก่อนนะโปรแกรมภาษา Python นะครับเราก็คลิกเข้าไปเสร็จแล้วก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นตัว Shell นะครับ ให้เราคลิกไฟล์แล้วก็ New เปิดเป็นตัว Editor ขึ้นมานะอันนี้เราปิดไปก่อนก็ได้นะครับเอ้ยย่อ Minimize ก่อนเดี๋ยวเราจะไปพิมพ์อันแรกก่อนนะคือพิมพ์ตัวชื่อโมดูลตัวนี้ก่อนนะครับ ชื่อโมดูลตัว k inter inter นะครับซึ่งถ้าเราลงโปรแกรมตัวนี้จะมีอยู่แล้วโดยอัตโนมัตินะครับ เราจะสร้างหน้าต่างขึ้นมาหนึ่งหน้าต่างนะกำหนดชื่อ Windows ตัวแปรชื่อ tk ให้ Windows นะให้ Windows เนี่ยชื่อหน้าต่างนะว่าอะไรเราบอก Apple ก็ได้ครับ Apple คำศัพท์Apple คำศัพท์นะปิดไป ขนาดของหน้าต่างจะเอาเท่ากับเท่าไหร่ config นะแกน x ในระยะห่างของภาพกับขอบหน้าต่างนี่นะให้จะเว้นให้เท่าไหร่เราเว้นไว้50แกน x เว้นไว้50แกน y เว้นไว้ระยะห่างไว้50เอาแค่นี้ก่อน ปิดด้วย Windows Main Loop ก็คือโชว์ไว้ตลอดนะครับเสร็จแล้วเราก็เซฟก่อนเซฟไว้ในโฟลเดอร์เดียวกับรูปภาพนะไว้ในโฟลเดอร์เดียวกับรูปภาพผมตั้งชื่อว่า Apple นะครับตั้งชื่อ Apple นะครับคลิกเซฟจะเป็นนามสกุล apple.py เสร็จแล้วเราลองรันดูนะครับฮะรันทีนี้ดูตัวนี้ไม่มี error นะครับ error ก็เราก็การ error เป็นเรื่องปกตินะเราอาจจะพิมพ์ผิดนะหรือใส่คำสั่งผิดอะไรพวกนี้เราก็สามารถที่จะเอามาแก้ไขได้นะครับ ตัว Windows Title เรามาดูนะตัว Title Windows กับอ๋อตัวนี้ไม่มี S นะครับไม่มี S ถนัดเวลาพิมพ์ Windows เห็นไหมเราแก้ไขเป็นเรื่องปกติของคนเขียนโปรแกรมเนาะ บางคนกลัวเขียนผิดผิดก็แก้แค่นั้นเองนะ เรา run ดู ก็จะปรากฏกรอบขึ้นมาละที่เป็นชื่อApple คำศัพท์เห็นไหมเรียบร้อยถูกต้องไม่มี error แล้วก็ไปขั้นตอนต่อไปนะ step ที่ 2 เราจะเอารูปภาพมาใส่ step 2เราจะกำหนดตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเราจะใส่สี นะผมจะกำหนดตัวสีตัวของตัวอักษรไว้ก่อนนะเผื่อเราจะใช้ ก็หมาย sharp เป็นรหัสสี 6 ตัว 0018 F9 โอเค ใส่เครื่องหมายคำพูดด้วยนะ เราจะ font name นะเท่ากับ font อะไร Korea นะครับ เราไว้แค่นี้ก่อนเนาะอันนี้เราตั้งไว้เราจะรูปภาพมาใส่ นะครับ เอารูปภาพมาใส่แล้วก็เรื่องของกำหนด canvas พื้นที่ของรูปภาพนะพื้นที่ canvas เท่ากับ canvas ความกว้าง นะพื้นที่ของรูปภาพเท่ากับ600เราต้องดูขนาดของรูปภาพที่เรามานะความสูง เท่ากับ600เหมือนกันโอเค แค่นี้ก่อน สีพื้นอะไรเดี๋ยวทุกคนก็ไปประยุกต์เพิ่มเติมใส่ BG ใส่อะไรไปนะครับ กำหนดตัวแปรตัวนี้ Apple img เท่ากับนะครับ photo image นะ รูปภาพไฟล์ชื่ออะไรไฟล์กับ ไฟล์รูปภาพกับไฟล์ Python ควรจะอยู่ในต้องอยู่ในโฟลเดอร์เดียวกันนะ เท่ากับ ชื่อเมื่อกี้เราตั้งชื่อ Apple 3 นะครับ .png ปิดนะโอเค นะชื่อไฟล์รูปภาพ Apple 3 นะจะต้องชื่อไฟล์ต้องตรงกันนามสกุลของไฟล์รูปภาพก็ต้องตรงกัน canvas create underscore image นะ ขนาด 300 แกน x วางอยู่ตำแหน่งไหนนะแกน x 300 แกน y 200 นะครับ image ตัวแปรชื่อ โอเค image นะเดี๋ยวเวลารันผิดเราก็มาแก้ไขนะเป็นเรื่องปกตินะครับ C อันนี้แค่นี้ก่อนเนาะก็จะมีอยู่สามบรรทัดเดี๋ยวเราจะเอารูปภาพมาใส่ก่อนเอา save ลอง run เวลาเขียนโปรแกรมนะเรา save เรื่อยๆนะ save และ run เรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะดูว่าแต่ละครั้งนั้นมันมี error ตรงไหนบ้าง เดินมาดู รูปภาพไม่มาเห็นไหม รูปภาพไม่มาเดี๋ยวก่อนนะ รูปภาพไม่มาอ๋อ ต้องตรงนี้อีกมีอีกอันนะ canvas เห็นไหม PACK ปิดไว้อย่างนี้ก่อนโอเคลองดูนะ save run ดูอีกที ปึ๊บ เห็นไหมมาละมาละเห็นไหมครับ รูปภาพมาก็มีใช้ไปกว่าครึ่งละโอเค เดี๋ยวเราจะมาใส่ตัวอักษรตรงนี้ นะใส่ตัวอักษรนี้ เราจะใส่ตัวอักษรนะครับเราก็มาใส่บรรทัดนี้ ใส่ตรง create ใส่รูปภาพใส่ตัวอักษร ตำแหน่งไหน เดี๋ยวถ้าวางตำแหน่งไม่ถูกเราก็มาแก้ไขเอาเนาะ นะครับเดี๋ยว text เท่ากับจะตัวอักษรใช้ข้อความมีข้อความว่าอะไรเราบอกพิมพ์ข้อความว่า Apple fill ตัวอักษรสีขาว นะครับ ฟอนต์ก็เท่ากับ เราเอาตัวนี้มาใส่เนาะ font name เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเอาขนาดด้วยขนาด50นะ โบก็คือให้ตัวหนา ให้ตัวหนา วงเล็บ วงเล็บต้องดูเห็นไหมเวลาเราขึ้นแถบสีมันจะดูรู้เลยว่าขึ้นแถบสีครบเราลองดู ใส่ save run ปึ๊บ เห็นไหมมี Apple แม้ถ้าไม่ตรงเราก็ไปปรับค่าแกน x แกน y เนาะโอเค ใช้ได้ละ นะถ้าตัวอักษรไม่ตรงตำแหน่งนี้เราก็มาปรับตรงนี้ให้มันพอดี เพราะว่าถ้าเราปรับอันแรกอันต่อไปถ้าเราเกิดมีบัตรคำศัพท์เยอะๆเราก็จะได้ง่ายขึ้นนะต่อไปเราจะมีคำแปลสมมติเราจะใส่คำแปลลงไปนะ ใส่คำแปลของตัวอักษร เราจะมาใส่ตรงนี้ title เราให้ title label ข้อความ นะครับ เท่ากับ label text เท่ากับคำว่าอะไรเราบอก Apple แปลภาษาอังกฤษเมื่อกี้นี้เราบอก Apple โอเค FG FG ก็คือฟอนต์สีอะไร ฟอนต์สีเราบอก นี่สี blue ตรงนี้นะ สี blue ตรงนี้นะครับ ฟอนต์เท่ากับ font name ก็คือตัวนี้ font name เดี๋ยวเอา5ขนาดเท่าไหร่ 50เราใส่ 50 ก่อนเนาะวงเล็บมีเท่าไหร่2วงเล็บเห็นไหม title label ใส่ grid คือกำหนดตำแหน่งเหมือนกับใส่คอลัมน์ใส่แถวเพื่อให้จัดให้มันเป็นระเบียบนะครับ เท่ากับ1 row เดี๋ยว เท่ากับ grid วงเล็บนะคอลัมน์เท่ากับ1 row เท่ากับ0ใส่ตรงนี้เสร็จเรียบร้อย แล้วตรงข้างล่างนี้ต้องเปลี่ยนจากแพ็คนะครับ เป็น grid เป็น grid นะคอลัมน์เท่ากับ1 row เท่ากับ1เดี๋ยวลองดูนะว่าตำแหน่งของมันจะอยู่ตรงไหน save run error เห็นไหม error ใช่ไหมเราดูรู้เลย เขาจะบอกฟ้องเลยว่า error ตรงนี้ตรงไม่ตัว e หายนะตัว e หาย text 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 title text title text title ตัว e ตัว e หายเซฟอีกทีสิได้ไหมปึ๊บ error อีก row span เดี๋ยวนะครับ คอลัมน์ตัว n ตัว n หาย เดี๋ยวเป็นแว็กขึ้นมา save ไป run เห็นไหมเรื่องปกตินะเวลาแก้ไข เราจะได้ฝึกด้วยว่า error ตรงไหนเราก็ไปดูว่าเออมันผิดตรงไหนเราก็ไปแก้แค่นั้นเองเห็นไหมออกมาละนะเป็นคำศัพท์ก็ข้อความก็จะโชว์ตรงนี้นะครับเห็นไหมระยะห่างตรงนี้50 50นะ50 50โอเคมี Apple มีข้อความตำแหน่งนี้นะก็เป็นบัตรคำศัพท์ภาษาอังกฤษอย่างง่ายๆนะลองเอาไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับ ว่าเราจะสามารถที่จะสร้างบัตรคำศัพท์ภาษาอังกฤษ หรือข้อความตัวอื่น แสดงตรงรูปภาพนี่เรียกว่าอะไรให้กับเด็กๆได้ เป็นการฝึกไว้เพื่อพัฒนาต่อยอดให้เราเขียนคำสั่งได้มากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ติดตามนะครับ เราจะได้ความรู้แลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกัน เพื่อเป็นประโยชน์ซึ่งกันและกันนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ